สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยละกันนะครับผม วันนี้นะผมผมก็จะมาเล่น Ultimate Draft นะนักเตะที่สามารถเลือกเองได้อันนี้ผมก็ ทำมาแล้วนะผมเบ็ดเสร็จก็ นี่เลย ใช้เปิดหนึ่งครั้งนะครับอืม นะครับ ก็ผมเลือกแล้วก็น่าจะได้โกแหละดูทรงแล้วนะครับ ตามนั้นนะ น่าจะได้โก อยากได้มิลิเตาอะทำไงดีวะ เทนเทนก็โอเคอยาก หนึ่งเรียกหนึ่ง อ๋อนี่คือห้าสิบครั้งจะได้ เอาผมขอเล่นห้าสิบแล้วกัน ห้าสิบครั้งจะได้หนึ่งเหรียญนะครับผมนะอันนี้ เอาเงินเดือนล้วนนะผมว่าอันนี้แจกเงินนี่ได้หนึ่งเหรียญละ ถ้าหนึ่งร้อยครั้งล่ะ คือ เอามา ผมต้องรีใหม่ใช่ปะ ไม่อยากได้โกใครอยากได้อะ เปลี่ยนเป็นสิบห้าเลย โอกาสได้วีนี้คือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเหรียญ วินี้มูวินี้มานี่เลยไหม สิบหกเหรียญนี่ต้องกี่รอบวะ ผมเล่นครบห้าร้อยแล้วกันนะห้าแสน จะได้การลุ้นนั่นหน่อย ห้าร้อยแล้วจบ อ๋อมีแลกเปลี่ยนแล้ว อืม งั้นผมเอานี้ดีกว่า แลกเปลี่ยนก็คือจะไม่ดาบ ดาบมันยาก เป็นนี้ดีกว่าสิบล้านล้านได้อยู่ไปครับ ยี่สิบห้าเหรียญนะ มา เกินเกิน ผมมีต่อเรื่อยๆ โอเคครับ อ๋อนี่คือสี่สิบห้านี่ว่า อ๋อเลือกอย่างใหญ่แต่อย่างหนึ่งนะ สี่สิบห้าเหรียญนะ พอว่ะ โอเค เงินเยอะมากนะ มาครับผมก็นะครับก็เล่นทั้งหมดไป ล้านแปด นะ ล้านแปดไปครับ แลกเปลี่ยนสี่สิบห้าเหรียญนะครับจบ มา แต่เรามาลุ้นกันเดี๋ยวว่าทั้งหมด หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดแสนเอ้ยหนึ่งล้านแปดแสน เอฟ ซี จากสองล้านกว่าเหลือสามแสนเนี่ย ไม่เป็นไรครับ มันต้องเอาหน่อยเอาคืนหน่อย ก็เงินผมมีอยู่สิบสามล้านล้านนะครับผมตอนนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ โอ้โหยังเยอะ อย่างเยอะนะครับ เราตื่นเต้นว่ะ ดูเงินนะครับ เงินทีทีอ่ะ ผมว่าเยอะมากนะโอ้โหจากสิบสามเป็นกี่ล้านล้านเนาะ หกสิบเก้าล้านล้าน โอ้ประมาณห้าสิบล้านล้านนะถ้าเบ็ดเสร็จแล้วอะนะ เรามาดูแพ็คนักเตะมีการันตีแปดด้วยไม่มีใช่ไม่ใช่การันตีแปดนะ มีมีสองใบนี้ สี่ใบ นะครับมาขอ offer แรกๆ มาครับผม การ์ดใบนี้นะครับผมสามถึงแปดนะ ค่าพลังไม่มีนะเป็นรูปหน้าไอคอนนะครับมาด่วนว่าจะได้บวกแปดหรือเปล่าไปครับ ไปครับ คลิกครับ ผลกำลังอยู่ตรงนี้ ไอคอนนะนะฮะตะ จบเลย ลุ้นใบที่สองนะครับผมเป็นหน้าอ่า บาลังดอ นะครับไปครับคำว่าเปิดไปที่คำสระเอ อันล่าง ขึ้นบนพึบ ขึ้นบนไหมขึ้นบนไปแล้ว มา มาครับ เจ็บว่ะ อีกชิ้นหนึ่งครับไปครับผมพี่น้องไป ชิ้นที่สอง ไฟใหญ่ครับผม ชิลีอะใครวะ แชงโก้อเล็กชิซังเชนครับ แต่ไม่บวกแปดวะ ใบนี้ ใบสุดท้ายของผมละ มา ผมเป็นคอนเทนต์ที่เร็วมากอะบวกแปดไม่มีสักกระใบ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โหใครวะเนี่ย เห็นใบนี้หรือเปล่านี่เขาเรียกว่ากล่องสุ่ม Ultimate Draft สุ่มนะครับ มันจะมี อ่ะ ท็อปนะครับผมนี่ท็อป ลังดออันนี้ก็ท็อป เป็น ท็อปยี่สิบห้าฮีโร่นะครับผมนะแล้วก็ท็อป จี อาร์ ยู แล้วก็ท็อป ยู ซี นะครับ มาครับผมกับ Ultimate Draft Box การันตีแปดชัวร์ๆไป เปิดมาได้เลย ฮีโร่ฮีโร่จบแล้ว การ์ดใบนี้คือเขาเรียกว่า top ฮีโร่เจ็ดคนในตำนานนะ ซึ่งผมอยากได้ตัวเดียวคือฮาซา ใช่ครับ เป็นฮาซานะ เอเดนฮาซาไปครับผม กับ เปิดมุมขวา โอ้ มาครับผม วันนี้จังหวะนี้วันที่ดีมา อาร์เจนตินาโอ้โหใครวะเนี่ยอาร์เจนตินาจบเลย โอ้โห เชื่อ เจ็ดสิบสองล้านล้าน อาสวย ของสวย พอบะ แต่ดูก่อนว่า กัมบิส เอสโซนะครับผม อ่านผิดขอไปเป็นตำนานอินเตอร์นะ ว้าว ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ว้าว ก็หมดแล้วครับ ไม่แทบไม่มีอะไรละ โอทีอาร์เจนตินา อาอินเตอร์ มี เลมาลิก ด้วยนะครับผมก็จัดเข้าทีม จัดเข้าทีมเลยแล้วกันไหนๆก็ได้ไหนละ โฟทีม ก็เรียกเป็นเป็นตัวที่แบบใช้ด้วยแล้วกัน มาแทนไอ้นี่แล้วกันนะ ไม่พอ เป็นกองรับนะครับผมซึ่งซึ่งดุดัน ไม่เกรงใจ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะผม ได้มา แต่จริงผมอยากให้อาซานมากกว่านะ โอเคครับบ๊ายบาย